สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องการสรรหาผู้บริหารไปปฏิบัติงานในต่างประเทศนะคะ บริษัทเราผลิตเครื่องสำอาง ซึ่งตั้งอยู่สำนักงานใหญ่โอไฮโอ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ซึ่งบริษัทของเรานะคะแบ่งออกมีอยู่2สาขาด้วยกัน ในโซนยุโรปนะคะของเราก็จะอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ส่วนในเอเชียเนี่ยของเราก็จะอยู่ในประเทศเกาหลี แล้วเรามาดูหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้บริหารที่จะไปปฏิบัติงานทั้งสองประเทศกันนะคะว่ามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้บริหารอย่างไรกันบ้าง
และความสำคัญการจัดการทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศ ทรัพยากรมนุษย์มีความสำคัญต่อองค์กร เพราะบุคคลเป็นผู้ดำเนินงานตามนโยบายและกลยุทธ์ที่กำหนด และยังเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดข้อได้เปรียบในการแข่งขัน ธุรกิจจึงจำเป็นต้องมีการจัดหาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการดึงดูดใจ การพัฒนาและการรักษาบุคลากรที่มีความสามารถไว้เพื่อดำเนินงาน ให้วัตถุประสงค์ขององค์กรกิจกรรมเหล่านี้รวมถึงการเปิดรับสมัคร การคัดเลือกบุคลากรทั้งฝ่ายบริหารและไม่ใช่ฝ่ายบริหาร การฝึกอบรมและการพัฒนาการประเมินผลการดำเนินงาน รวมถึงการจ่ายค่าตอบแทนและสวัสดิการอื่นๆ
ชาติกับการบริหารทรัพยากรมนุษย์
การบริหารทรัพยากรมนุษย์ย่อมมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเมื่อเปรียบเทียบกับกิจการที่ดำเนินการอยู่แต่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง ต่างๆทางวัฒนธรรม ประเพณี มีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายของนานาชาติ ปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์ของ
เกณฑ์การคัดเลือกผู้บริหารในต่างประเทศนะคะ
บริษัทข้ามชาติ
1. ความสามารถในการปรับตัว 2. ความเชื่อมั่นในตนเอง 3. อายุ 4. ประสบการณ์ 5. ระดับการศึกษา 6. ทักษะทางด้านการเชื่อมสัมพันธไมตรี 7. สุขภาพและสถานภาพสมรส การคัดเลือกผู้ที่จะไปทำงานในต่างประเทศ 1. เพราะเหตุใดผู้สมัครต้องการไปทำงานในต่างประเทศ 2. ความสามารถและความฉลาดหลักแหลมในการทำงานของผู้สมัคร 3. ผู้สมัครมีโลกทัศน์บนพื้นฐานของความเป็นจริงหรือไม่ เมื่อพิจารณาทั้งการมองโอกาส การมองปัญหาที่เกิด ความเสี่ยง และอื่นๆในการทำงานในต่างประเทศ 4. หลักฐานที่จะบ่งชี้ว่าผู้สมัครมีความเชื่อมั่นในตนเอง ความสามารถในการปรับตัว และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างอิสระ 5. สิ่งที่บ่งชี้ถึงศักยภาพในการเรียนภาษา การศึกษาวัฒนธรรม 6. ความสำเร็จจากการทำงานในปัจจุบัน และถ้ามีการปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายจะมีผลต่อความพึงพอใจของผู้ที่ได้รับการคัดเลือกหรือไม่ 7. ครอบครัวของผู้สมัครมีปัญหาสุขภาพหรือไม่ 8. จำนวนบุตรและอายุบุตร ตลอดจนภรรยาและลูกๆ ต้องการย้ายไปด้วยหรือไม่ 9. ครอบครัวของผู้สมัครมีความกระตือรือร้นที่จะไปด้วยหรือไม่ การเตรียมบุคลากรเพื่อไปปฏิบัติงานที่ประเทศอื่น 1. รวบรวมข้อมูลของประเทศที่จะส่งบุคลากรไปประจำการ 2. จัดเตรียมข้อมูลและทำความเข้าใจกับหน้าที่ของตนเองที่จะได้รับผิดชอบโดยตรง 3. การจัดเตรียมกระบวนการในการทำความเข้าใจ 4. การจัดเตรียมความพร้อมทางด้านภาษาและวัฒนธรรม 5. การเตรียมการด้านความสะดวกและให้บริการในต่างประเทศ 6. การเตรียมข้อมูลที่เป็นสิ่งจูงใจเมื่อเสร็จภารกิจในต่างประเทศ 7. การทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลประโยชน์ในการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในต่างประเทศ รูปแบบการปรับตัวในต่างประเทศแบ่งเป็น 2 ขั้นตอนนะคะ 1. การปรับตัวก่อนเดินทางประกอบด้วย การฝึกอบรมก่อนเดินทางและประสบการณ์ของผู้ที่ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันหรือเหมือนกัน ของประเทศที่จะไป ซึ่งเกิดจากขั้นตอนการคัดเลือก 2. การปรับตัวในประเทศที่จะปฏิบัติงาน ประกอบด้วยปัจจัยทางจิตวิทยา ที่สำคัญประการหนึ่งได้แก่ คุณสมบัติในการมองสิ่งต่างๆในแง่ดี เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่มีแรงกดดันสูง การเข้ากันได้กับผู้คนในต่างประเทศ การรับรู้สังคมในต่างประเทศตามความเป็นจริง การเข้าใจในงานที่รับผิดชอบ รวมทั้งความขัดแย้งในบทบาท ค่ะ มาสรุปสาเหตุความล้มเหลวของผู้ที่ถูกส่งไปต่างประเทศนะคะ 1. สภาพทางกายภาพและสภาพแวดล้อมทางสังคม 2. ความแตกต่างในด้านความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยี 3. ความขัดแย้งทางนโยบายและวัตถุประสงค์ของบริษัทกับรัฐบาลในต่างประเทศ 4. กระบวนการในการคัดเลือกไม่เหมาะสมเพียงพอ 5. ไม่พิจารณาปัจจัยทางครอบครัว 6. การขาดฝึกอบรมที่เพียงพอในการไปทำงานต่างประเทศ 7. ระยะเวลาที่ไปปฏิบัติงานกับการประเมิน
1. งานที่เกี่ยวข้องกับพนักงาน บริษัทข้ามชาติจะมีขอบเขตการดำเนินงานในหลายประเทศ ซึ่งเกี่ยวข้องกับประชาชนในประเทศต่างๆ ที่จะเข้ามาเป็นบุคลากรขององค์การ ดังนั้นการบริหารทรัพยากรมนุษย์จึงเป็นที่เกี่ยวข้องกับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีในประเทศต่างๆ ดังนั้นงานด้านทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละ ประเทศ จึงต้องคำนึงถึงความแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ความพร้อมของประชาชน ในแต่ละประเทศก็ยังมีความแตกต่างเนื่องจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ละประเทศก็มีไม่เหมือนกัน ดังนั้นความขาดแคลนของบุคลากรเฉพาะด้านในแต่ละประเทศเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ การวางแผนทรัพยากรมนุษย์ของบริษัทข้ามชาตินะคะ จะต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ บริษัทข้ามชาติในต่างประเทศมีเหตุผลมาจากความได้เปรียบทางค่าแรงหรือใกล้แหล่งวัตถุดิบ แต่ประเทศเหล่านั้นอาจขาดบุคลากรที่มีความรู้ทางวิศวะเฉพาะด้าน งานที่เกี่ยวข้องกับการจัดอบรมในเรื่องต่างๆ จะมีความประสบความสำเร็จ เพื่อให้ผลต่อการผลิตบุคลากร พัฒนาบุคลากรยิ่งขึ้น ถ้ากฎหมายของประเทศเหล่านั้นมีการจำกัดไม่ให้ชาวต่างชาติเข้ามาประเทศประกอบอาชีพต่างๆ ยิ่งทำให้ประสบปัญหาทางบุคลากรเพิ่มขึ้น หรือต้องโยกย้ายไปลงทุนในประเทศอื่นแทนค่ะ ข้อที่ 2 งานที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหาร กลยุทธ์การดำเนินงานในประเภทของ MNC มีให้หลายรูปแบบตามที่ได้กำหนดได้ ไปแล้วในเรื่องการวางแผนกลยุทธ์ในการจัดการระหว่างประเทศ การกำหนดกลยุทธ์ของกิจการข้ามชาติย่อมมีผลโดยตรงต่อนโยบายทางด้านการคัดเลือกผู้บริหารเข้ารับผิดชอบงานต่างประเทศต่างๆค่ะ 3. กฎหมาย สิ่งที่เป็นปัจจัยหลักต่อการลงทุนโดยตรงในต่างประเทศได้แก่ กฎหมายในต่างประเทศ ดังนั้นงานบริหารทรัพยากรมนุษย์ของ MNC ก็ย่อมต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายในต่างประเทศ เช่นกับอย่างไรก็ดี งานบริหารทรัพยากรมนุษย์แม้จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับกฎหมายแรงงาน แต่ยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ประการหนึ่งได้แก่ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหาร HR ในแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันทั้งในแง่ของเนื้อหาและรายละเอียด นอกจากนี้ประเทศกำลังพัฒนาต่างๆ ก็อาจต้องมีการปรับกฎหมายของตนให้ทันสมัย รวมทั้งต้องมีการปรับโดยให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาค เนื่องจากประเทศที่พัฒนาแล้วและมีอำนาจทางเศรษฐกิจให้ความสำคัญ และมักใช้เป็นปัจจัยในการต่อรองทางการค้าระหว่างประเทศด้วยค่ะ นอกจากนี้ในการเข้าไปประกอบกิจการทางธุรกิจในประเทศอื่นๆนั้น นอกจากจะมีปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศนั้นแล้ว กิจการของบางประเทศ เช่น อเมริกายังต้องปฏิบัติตามกฎหมายบางข้อที่มีผลบังคับใช้ต่อธุรกิจอเมริกันที่ดำเนินกิจการในต่างประเทศด้วยค่ะ ข้อ 4 ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่บุคคลในสังคมหนึ่งมีร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณค่า ความเชื่อ ความหมาย และความเข้าใจในเรื่องต่างๆค่ะ ดังนั้นงานทุกชนิดทางด้านบุคลากรจึงต้องให้ความสำคัญต่อปัจจัยทางด้านวัฒนธรรมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือก การพัฒนา และการจูงใจพนักงานค่ะ การไม่คำนึงถึงวัฒนธรรมในการบริหาร HR ย่อมก่อให้เกิดความผิดพลาดได้ 5. กลยุทธ์ในการจัดการระหว่างประเทศ ตามที่กล่าวไว้แล้วว่า กลยุทธ์ในด้านจัดการระหว่างประเทศมีหลายประการ และกลยุทธ์อย่างดังกล่าวย่อมมีผลต่อนโยบายและแนวปฏิบัติในกิจกรรมต่างๆขององค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินงานด้านบุคลากร ดังจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล้วนเป็นกลยุทธ์ที่แนวทางในการใช้บุคลากรระดับสูง ในการบริหารงานในต่างประเทศจากแหล่งที่ไม่เหมือนกัน 6. การเตรียมการ การไปเป็นผู้บริหารในต่างประเทศ MNC ของ USA ได้รับบทเรียนมาจากประสบการณ์ของการส่งบุคลากรไปเป็นผู้จัดการในต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพราะสหรัฐมีกิจการข้ามชาติมากมาย ในขณะที่คนอเมริกันที่ลักษณะแตกต่างจากคนชาติอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเอเชีย ในเรื่องวัฒนธรรม กล่าวคือ อเมริกันจะมีความเป็นส่วนตัวสูง ในขณะที่คนเอเชียมีลักษณะที่ให้ความสำคัญกับหมู่คณะสูง ดังนั้นปัญหาทางการบริหารจึงเกิดขึ้นเสมอ บทบาทของฝ่าย HR ใน MNC เหล่านี้ได้แก่ จะเตรียมการอย่างไร จึงจะทำให้บุคลากรที่ได้รับความมีได้ไปรับผิดชอบงานบริหารในต่างประเทศ สามารถปรับตัวเข้ากับความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้ และสามารถปรับงานร่วมกับบุคลากรในท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้แล้วปัญหาเกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การเตรียมคนไปปฏิบัติงานในต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเตรียมเพื่อให้บุคลากรไปปฏิบัติงานต่างประเทศกับประเทศ และสามารถปรับตัวได้อย่างเหมาะสม เพราะบุคลากรที่จากสำนักงานใหญ่ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศนั้น การเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอาจมีผลกระทบต่อ สถานภาพของบุคลากรที่เพิ่งกลับ จากการปฏิบัติงานในต่างประเทศ ดังนั้นจึงเป็นงานของฝ่าย HR ในปัญหาดังกล่าว สรุปค่ะ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ระหว่างประเทศต้องมีมุมกว้าง จึงจะสามารถกำหนดระบบการบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่สามารถใช้ได้ทั่วโลก และต้องรู้ถึงข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับบุคลากรในประเทศ อาทิจำนวนแรงงานของบริษัทที่มีอยู่ทั่วโลก ความรู้ความสามารถของบุคลากร ระบบการจัด จ่ายค่าตอบแทน การติดตามและวิเคราะห์ประโยชน์ที่บุคลากรจะได้รับ การตรวจสอบการทำงานของผู้บริหารจากประเทศแม่ ที่ไปประจำในต่างประเทศ เพื่อให้สามารถวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพการทำงานให้กับบุคลากรได้อย่างเหมาะสม
วัฒนธรรมนะคะมาดูความหมายของวัฒนธรรมกันนะคะ วัฒนธรรมโดยทั่วไปหมายถึงรูปแบบของกิจกรรมมนุษย์และ โครงสร้างเชิงสัญลักษณ์ที่ทำให้กิจกรรมนั้นเด่นชัดและมีความสำคัญ วิถีการดำเนินชีวิตซึ่งเป็นพฤติกรรมและสิ่งที่คนในหมู่ผลิตสร้างขึ้น โดยการเรียนรู้จากกันและกันและร่วมใช้อยู่ในหมู่ พวกของตนค่ะ เรามาดูความแตกต่างของทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ประเทศต่างๆในโลกมีความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรม ความเชื่อและค่านิยม เนื่องจากแต่ละประเทศมีลักษณะทางวัฒนธรรม สภาพแวดล้อมทางกายภาพ และการพัฒนาเศรษฐกิจ วิทยาการและเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน จึงเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งอันนำมาสู่ชนวนการทำสงครามได้ การแก้ไขและป้องกันความขัดแย้งทางสังคม และวัฒนธรรมคือการหันหน้ามาปรึกษา หารือกันและยอมรับในความแตกต่างของแต่ละประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ มาดูสาเหตุความแตกต่างทางสังคมและวัฒนธรรมกันนะคะ 1. ความแตกต่างทางเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์และศาสนาย่อมมีวิถีการดำเนินชีวิตในแต่ละสังคมที่แตกต่างกัน เช่น การแต่งกาย การกินอยู่ พิธีกรรม จึงมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ 2. นะคะ ลักษณะสภาพทางภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศและภูมิอากาศย่อมทำให้มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เช่น คนที่อยู่ คนที่อาศัยอยู่ในที่ราบลุ่มจะมีลักษณะการกิน ประเพณี ความเชื่อ และค่านิยมที่แตกต่างกันไปจากคนที่อาศัยอยู่ในเขตที่ราบสูงหรือทะเลทราย 3 นะคะ รูปแบบทางเศรษฐกิจ รูปแบบทางเศรษฐกิจ สภาพทางเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม ลักษณะงาน และการทำงาน จะทำให้มีความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะ คนที่มีความคิดแบบตะวันตก นิยมใช้เทคโนโลยีจะแตกต่างจากการดำเนินชีวิตแบบเกษตรกรรมหรือพึ่งพาธรรมชาติค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าการพิจารณาความแตกต่างทางสังคมและวัฒนธรรม 1. ศาสนาเป็นหลักคำสอนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์ แต่ความแตกต่างกันในการนับถือศาสนาเป็นสาเหตุให้เกิดความขัดแย้งกันได้ทั้งภายในและระหว่างประเทศได้เสมอค่ะ 2. ความเชื่อสังคมหนึ่งมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป เช่น ชาวยิวเชื่อว่าดินแดนปาเลสไตน์เป็นดินแดนที่พระเจ้าประทานให้ชาวยิว แต่ชาวอาหรับไม่เชื่อเช่นนั้น จึงทำให้เกิดความขัดแย้งและนำไปสู่สภาวะการทำสงครามกัน และ 3. ค่านิยมนะคะ ค่านิยมเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่ต่อกันมา วัฒนธรรมแตกต่างกัน ว่าค่านิยมย่อมแตกต่างกันเช่นกันค่ะ เช่น สังคมตะวันตกไม่เคร่งครัดในความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิง ส่วนโลกตะวันออกมีความเคร่งครัดในเรื่องนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าการศึกษาวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของพนักงานแต่ละชาติทำให้เข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิด ความเชื่อค่านิยมที่ทำให้เขาแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างจากเรา เข้าใจว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะประเทศเขาเป็นแบบนี้ ในขณะเดียวกันก็ให้เขาทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมของเราด้วย จะได้ปรับเข้าหากันเพื่อการทำงานที่ราบรื่น เข้าอกเข้าใจกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมมีแผนว่าจะขยายโรงงานเพิ่มไปยังโซนยุโรปและโซนเอเชีย จากผลที่ผ่านมาของคุณมิเกลและคุณเจสซี่ ผมเล็งเห็นว่าคุณมิเกลมีความสามารถในด้านภาษาเกาหลี และคุณเจสซี่มีความสามารถในด้านไอทีและภาษาฝรั่งเศส ที่สำคัญคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลรอบข้าง ผมจึงเล็งเห็นว่าคุณทั้งสองคนมีศักยภาพและคุณสมบัติที่ผมต้องการ ผมจึงอยากให้คุณมิเกลและคุณเจสซี่ไปปฏิบัติงานในหน้าที่ประธานบริษัท เพื่อดำเนินกิจการในประเทศนั้นๆต่อไป
ตอนการทำงานร่วมกับคนอื่น
เดี๋ยวก่อนสิรอข้าก่อน
อืม อืม
พูดก็พูดเถอะคนเด็กจนๆไม่ควรจะมาเรียนที่โรงเรียนนี้เลยอ่ะ
อืม เออ เออใช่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 เออถูก อืม
เพราะอะไรอ่ะ
ยังไงซะคนพวกนี้ก็ต้องไปทำงานเป็นแรงงานอยู่แล้วจะต้องมาเรียนหนังสือทำไมจริงมาฮะ
ใช่ ใช่ถูกถูกอืม
มันก็ไม่แน่หรอกนะ
ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะผลการเรียนของอาเฉียงดีกว่าเจ้าถึงมาพูดแบบนี้
เออเออใช่ใช่ถูกถูกอ้าว
ใช่อะไรกัน ข้าแค่พูดไปตามความเป็นจริงเท่านั้นน่ะ
โอ้ย ขึ้นขึ้น ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกเรามาปรึกษาเรื่องงานกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ถูกจะมีแขกผู้มีเกียรติมาที่โรงเรียนเรานะพวกเราก็ต้องมีหน้าที่ต้อนรับพวกเขาไงเออ
แล้วจะให้การต้อนรับยังไงอะ
อืม งงนะงงงงงงนี่งงอ้าวอะไรอะไรตกใจหมด
เอางี้ดีไหม เชิดสิงโตต้อนรับแขกอะ
โอ้
โอ้โหมันไม่ยากเกินไปหน่อยเหรอนั่นน่ะ
อืม นั่นดิ
ตัวข้าก็เตี้ยไป
เออ อื
จะคิดว่าไงอะฮะ
เฮ้ย โอ้ยสิงโตบ้านป้าที่ไหนอ้วนขนาดนี้เราจริงไหม
ไม่เอาก็ช่างตามใจพวกเจ้าก็แล้วกัน
งอนแน่
ไม่งั้นพวกเราก็ท่องบทกลอนให้การต้อนรับพวกเขาออกมา
มันน่าสนุกตรงไหนกัน
โอ้ยดีเลยชอบ
ดีเลย
ผมจะจัดการเองก็แล้วกันนะ
อะไร เออ
ข้ามีธุระไปก่อนดีกว่า
โอ้โอ้ยโอ้ยงอนงอนงอนอืม
อืม
อืม
ไม่เข้าใจจริงๆคนพวกนี้คิดอะไรกันอยู่อะ
รอด้วยรอด้วยรอข้าด้วยรอด้วยรอด้วยรอข้าด้วยรอด้วยรอด้วยรอข้าด้วยรอด้วยรอด้วยรอด้วยโอ้ยเหนื่อยนี่เจ้าเดินออกมาไม่รอข้าเลยนะนี่นายโอ้โห
ช่วยไม่ได้ข้าคุยกับพวกนั้นไม่รู้เรื่องน่ะ
โอ้ เหนื่อย โอ้ยคิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ไม่หรอกมั้งเพื่อนร่วมชั้นเราก็ดีกันทุกคนแหละอืม
ช่างเถอะเจ้าว่าดีก็ดีแล้วอะ
โอ้ ว้ายลื่น เอาเละหมูเอาโอ้นี่ข้าล้มเจ้ายังหัวเราะเยาะอีก
โอ้ ก็มันน่าขำอ่ะ
โอ้โห
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
โอ้ยหมอเอออืม ขอบคุณครับหลวงตา
ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
อืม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 โอ้เลอะเลอะ
งั้นเจ้าไปล้างตัวทำความสะอาดในวัดก่อนแล้วค่อยกลับบ้านดีไหม
อืม โอ้โอ้ดีครับดีดีดีอืม
อ้าว
นี่คืออะไรเนี่ย
ทุกคนช่วยกันเขียนคำกลอนอวยพรแขกผู้มีเกียรติน่ะ
อีกสักครู่พวกเรามาฝึกท่องกันดีไหม
ดูก่อนนะ
อืม
นี่
อืม
จะต้องออกตั้งใจอ่านอะไรอยู่ล่ะ
อืมอ่านคำกลอนนะท่องท่อง
แล้วมันก่อนล้มลงไปไงบ้างนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมต้องมาท่องให้มันลำบากด้วยนะพวก
อืม
นี่
เออ
เราไป
พวกเรามาฝึกกันเถอะ
ดีดีดี ถอยเลยถอยเลยเดี๋ยวโดน ไปเถอะสนใจ
เฮ้ยเข้าไปทำเรื่องน่าเบื่ออย่างนั้นหรอก
เรื่องงามยามดีได้มีแขกมา มาเยี่ยมมาหาเราต่างดีใจ
ท่านผู้มีเกียรติมาจากแดนไกลพวกเราดีใจ
ที่ท่านมาเยือน
เจ้าเป็นอะไรมาอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะ พวกเขาไม่สนใจผมเลยผมไม่รู้จะเข้ากับพวกนั้นได้ยังไงนะครับไม่เข้าใจจริงๆเลย การเข้ากับเพื่อนได้ดีจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากถ้าเจ้ามีจิตใจที่ไม่แบ่งเขาแบ่งเรามีจิตเมตตามีความอ่อนน้อม และจะมีความเป็นมิตรไมตรีทุกคนก็จะต้อนรับเจ้าอีกทั้งยังช่วยเหลือเจ้าด้วยนะ เข้าใจหรือยังล่ะจริงแล้วครับถ้าตัวเองไม่คิดจะลองเดินก้าวออกมาก่อนก็อย่าหวังว่าจะมีใครเข้ามาหาเจ้าก่อน
เลิกงามยามดีได้มีแขกมา เยี่ยมมาหาเราต่างดีใจท่านผู้มีเกียรติมาจากแดนไกลพวกเราดีใจที่ท่านมาเยือน เลิกงามยามดีได้มีแขกมา เยี่ยมมาหา มาแล้วมาแล้ว
เลิกงามยามดีได้มีแขกมาเยี่ยมมาหาเราต่างดีใจท่านผู้มีเกียรติมาจากแดนไกลพวกเราดีใจที่ท่านมาเยือน